คอนสแตนตินที่2กษัตริย์องค์สุดท้ายแห่งกรีซคอนสแตนตินที่2เกิดในปี 1940 เป็นโอรสองค์โตของเจ้าชายฟิลิปแห่งกรีซและสืบเชื้อสายมาจากควีนวิกตอเรียผ่านทางย่าของเขานะครับผมและเป็นญาติใกล้ชิดจากเจ้าชายฟิลิปเดยุคแห่งเอดินบะระพระราชสวามีของควีนอลิซาเบธที่2ญาติผู้พี่ของเจ้าชายชาหรือพระเจ้าชาลที่3แห่งอังกฤษเขาเกิดในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ที่กรีซถูกรุกรานจากอิตาลีและนาซีที่กรีซยอมแพ้ทำให้ครอบครัวของเขาลี้ภัยไปหลังจากสงครามโลกครั้งที่2ก็กลับมากรีซอีกครั้งและเขาเข้าเรียนโรงเรียนนายร้อยและมหาวิทยาลัยเอเธนสาขากฎหมายและเป็นนักกีฬาโอลิมปิกของกรีซในกีฬาเรือใบและแต่งงานกับแอนมารีแห่งเดนมาร์กมีลูกด้วยกัน 5 คนและขึ้นครองราชย์ในปี 1964 ถึงปี 1973 แม้พระองค์จะเป็นที่รักของประชาชนก็ตามก็ถูกทำรัฐประหารจากกองทัพพร้อมกับเนรเทศพระองค์และครอบครัวของพระองค์นั้นออกจากกรีซและลี้ภัยไปอยู่หลายประเทศก่อนที่จะกลับมากรีซอีกครั้งในปี 1981 และก่อนที่เสียชีวิตไปใน 82 ปีนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ